้อมพร้อมดีราสบายดีพี่น้องกอนนตีน้องเดดกินเดือดวเอกินเดือปากไปากมั้เวเพื่นะน้อยบันทจับ่ด้วโซม

หมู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 

วันเพิ่นวานเพินกใส่หดหมดใ่กูใส่ปูนี่มัเป็นปูนอะปั้งนี่ฟังปั้งก็วันนี้วัน,นี่ฝงตกมานเยอะจองสิ่ะข้นอนา,นนา,ากาศตอนเอะขดตอนเ้

ไยว่าอยากไ่ไหมนะอยากไหมนะมากกว่าด็เอามาเอาเลยฝนตกเ่อไดกไม่นหออไม่ ơ, ิกลัวไม่ก <t> ัวเอาจงไวซ้ำใ่ไหมเดียวนี่ยเรื่องาหาฉันบอกว่าใค คนเด่นสุดละมันนำเขาบอกแลกน้ำนึกว่าจะคล้ายๆเดี๋ยวย้อนนึ่ว่าจะไม่เลยกูว่าจงฮะเอาผมน้องชายคลายๆนี่ตอนนี้นี้ันขายคล้ายคนนี้กินก่อนกินก่อนให้ผมดูนะครับตัวเด็ดๆด้วยให้คนสุดท้ายมันเด็กท้ายอยู่แต่ปลายมันมกินปลาเขาบีบตัวเด็กท้ายใหญ่เอาใหม่าปวันคนสุด ไม,ม,ไ,ม, wow มไม่มมอมไม่อมไปกี้ผมไม่่ไดไม่ิันอัไม่ไม่แม่เบปะมอยากข้าใหม่รบบ่ฮะอยากข้าใม่รบบ่เออมาูิบ่บ่มมมบ่

ਆਹ ਹਾਂ ਨਾ thình thào hăng, tôm hẻm, xúc thằng, sắp nhập hăng, xúc thằng, đi đổ tiền hăng, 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 đi đổ

ไม่อมาเลยกานขั่เเูีบ้านเอายาอีเมว่าเ่เอาไอนันัเ็ดคงกินป่าอีเิงนออีเธอซับเซยป็นบลมเลยผัวผัวเฮ็ดกินไม่ก็น่าอีเธอซับเซยดีุกระเด็นกูเป็นอยู่บนแนวเลยีนี้ม่อวัวเด